สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องสุ่ม Mr.Bone นะครับ เป็น Mr.Bone Mini เวอร์ชันสองเนาะ มาโดยคอนเซปต์เป็น Time Travel เนาะ เออไม่ได้เก็บหนึ่งก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นคอนเซปต์อะไรเนาะ ตัวนี้มันน่าสนใจดี เกี่ยวกับเวลาอะไรเงี้ยครับ อืมมันเป็นการท่องเวลาได้ อ่าว่าแต่ละยุคเนี่ยดีไซน์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย ไป โอเค เปิดมาก็จะเจอทั้งหมดเก้ากล่องเนาะ เราลองลองมาสุ่มกันก่อนเลย เอากล่องนี้ก่อนเลยเป็นกล่องแรก ออกมาเป็นไอเอตัวแรกเป็นไอเอเนาะ เฮ้ย สวย สวยอยู่นะ ใส เพิ่งเห็น detail ใกล้ๆว่ามันมีผ้าพันคอ อืม สวยดี accessory ขอแอบดูหน่อย เมื่อกี้ไม่ได้ดูการ์ด ชึบเป็นไอเอเนาะอืม อืม อ่าของก็จะมีตามนี้ มีหูฟังหน้ากาก อ่าคอน้ำแข็ง อันนี้อะไรอะตุ๊กตามั้งตุ๊กตาน้ำแข็งเนาะ โอเค ไปต่อกล่องที่สองกันเลย เอาอันไหนดี เอ่อเอากลางไหม ปกติผมว่าสุ่มขอบอะสุ่มขอบอะดีนะ เอาขอบแล้วกัน ออกมาเป็น หุย ตัวผ้าคลุมปะไม่ใช่ โอ้ ใช่ใช่ตัวที่มีผ้าคลุมแน่เลยครับ เออเดี๋ยวลอง accessory มาดู เชดโคตรสวย มีหน้ากากสองอัน โอ้ my god นี่ที่ โคตรโกง มี accessory เยอะกว่าชาวบ้าน นี่กล่องต่อไปปุ๊บ เออคิดว่าจะได้ตัวไหน อยากได้ตัวไหน เชื่อไหมผมว่ามันเรียงเว้ย เพราะว่าเมื่อกี้เปิดกล่องหนึ่งก็คือกล่องมุมบนใช่ไหมได้ได้สี ได้ไอได้ไอเอ็ดแล้วก็เปิดตัวที่ห้าก็คือกล่องตรงกลาง ได้เป็น Medieval Time อันนี้ผมเปิดกล่องสองมันต้องเป็น stone แน่เลย แสดงว่าถ้าเกิดสมมติอยากได้ secret แล้วอยากไปสุ่มเนี่ยมันต้องเปิดแบบมุม มุมมุมกล่องอะมุม มุมขวาล่างเนาะเออน่าจะได้สองตัวนี้เราลองดู ถ้าเป็น stone เนี่ยแสดงว่าทฤษฎีเราอาจจะถูก หนึ่งสอง stone นี่ผมว่าใช่ทุกคนมันต้องเป็น ตามทฤษฎีอ่ะคือ เขาเรียงมาเลยเขาไม่ได้สุ่มในสุ่มอ่ะ ถ้าจะสุ่มอ่ะเราต้องแบบถ้าจะสุ่มอยากได้ secret อ่ะก็คือ เปิดเอ่อขวาล่าง มีโอกาสมีโอกาสถ้ามันเป็นตามทฤษฎีนะ อ่าอันนี้เป็น stone นะเดี๋ยวดู detail กันหน่อยตัวเมื่อกี้ข้ามอืม นี่มัน Flintstone เฮ้ยโคตรเท่เพิ่งเห็นกระเป๋าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นเป็นรูปอัศวินใช่ไหมทุกคน อันนี้จำไม่ได้อ่ะเอามาดูก็แหละคือ อืมเป็นเหมือนอุ้งตีนหมี ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อืมเนาะเป็นอุ้งตีนหมี อ๋อ ส่วนนี่ เป็นจำนวน เป็นจำนวนคนที่ฆ่ามาแล้ว อาจจะไม่ใช่คนที่ฆ่าเนาะจะเป็นสัตว์ที่ล่ามาแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ มา เย้โคตรสวยโคตรสวย อ่ามีขวานนะครับแล้วก็จะมี เนื้อลูฟี่เนาะนี่ เนื้อ เนื้อแมมมอส เอาไปกินเวลาหิวโอเคจะเข้ากล่องไม่ได้กัน หูฟังเหมือนเดิม แล้วก็หน้ากาก หน้ากากก็จะเป็นแนวแนวแบบเป็นกะโหลกเนาะกะโหลกออกสีน้ำตาลแต่ตัวเนี้ยเหมือนเป็นเหล็กเลยก็คือเป็นหน้ากากเหล็กมีตัวข้างหลังเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยไม่เห็นนะแบบ จ้าเอ๋ เนี่ยหน้ากากมันเหล็ก เนี่ยตัวนี้มันหน้ากากดูเป็นเหล็กนะทุกคน อันนี้หน้ากากมันเป็นแบบเป็นดูเป็นแบบ เออ เป็นกระดูกนะ เนี่ยเป็นกระดูกกระโหลกแล้วก็มี detail นิดนึงก็คือ นี่ แผลเป็น บ่งบอกถึงความเป็นลูกผู้ชายไม่เกี่ยว อืม เอาเรามากล่องต่อไปเลยมาเราลองไล่เรียงตัวเลยไหมแบบตามทฤษฎีเรา อันนี้กล่องที่สามนะก็ต้องเป็นตัวนี้ป่ะถ้างั้นตัวที่ตัวเขียว หนึ่งสองสาม โอ้แอบเห็นการแล้วว่ะ เขียวมาเลยใช่จริงๆด้วยครับเป็นบอนเอท เชตัวนี้ก็สวยเฮ้ยความเห็นไหม เพื่อนๆนะเป็นเขียวๆแล้วเขาอะทำเหมือนแบบ มันเหลือบทองอะ ไอ้ทองที่เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะที่มันจะแบบมันจะแบบสนิมหรือว่าแบบไอ้ออกซิไดซ์แต่แบบแต่ละธาตุมันจะไม่เหมือนกันอะที่แบบว่าอันนึงมันขึ้นเป็นสีเขียวอะไรเงี้ย ทองแดงขึ้นเป็นแบบเขียวเขียวน้ำเงินน้ำเงินอะไรเงี้ยอ๋อไม่ใช่สรุปเขียวเขียวคือตะไคร่ปะตัวนี้เออแต่ว่าเอ้ยคู่สีมันสวยนะผมชอบที่แบบ ตัวมันหน้าดำแล้วก็ผมเขียวอะไรเงี้ยครับอ่ะ ลองมาดูอ c เซสซอรี่ต่อ โอ้ตัวนี้ไม่มีอะไรมากแต่ทองมันเชียวทองสวยมาก โอ้ทองสวยมากทุกคน โอ้โหสวยมากตัวนี้สีทองเขียวนี่มันแบบ สุดจริงดูดีเวอร์ ลืมให้ดูพวก detail detail มันจะแบบกระเป๋าก็สลักลายเนาะแต่ผมไม่รู้ลายอะไรนะใครรู้ก็บอกได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปกล่องต่อไปกัน นี่งั้นเราเรียงไปเลยเนาะกล่องที่สี่ ตัวนี้ตามทฤษฎีต้องออกเป็นสีขาว หนึ่งสองสามปึ๊บ ชัวร์เมื่อกี้เราเห็นแล้วทองทอง เฮ้ยทองทองเหรอ ทองทองเลยเป็นตัวไหนนะเมื่อกี้เห็นแบบแบบทองทองมันก็ ดูจะมีอันเนี้ยเนาะดูเป็นทองอันเดียวเนี่ยเนี่ยพวกนี้สีทองทองนะครับ เออลองดู เฮ้ยโคตรสวย เฮ้ยแต่สวยมากดูให้ดู detail แบบ มันเหมือนลายหินอ่อน เฮ้ยคือเป็นหินอ่อนอะสีขาวๆก็แทรกทอง ตัวนี้ดูไฮโซสุดๆผมไม่รู้ความหมายอะครับเออ ใครรู้ก็แปลหน่อยเนาะหรือว่าบอกได้นะครับเออ โอ้ตัวนี้โหดแล้วทุกคนมันดูดิ มีแบบอุปกรณ์เยอะเหมือนไอตัวอัศวินเลยอัศวินก็เจอหน้ากากสองอันเนาะเหมือนตัวนี้เลยตัวนี้อัศวินก็เจอหน้ากากสองอัน นะเป็นหน้ากากนักรบกับหน้ากากกระดูกของ Mr.Bone เดิม อืมตัวนี้ก็เหมือนกันหน้ากากสองอัน โอ้ทองทองหน้ากากตอนแรกที่เห็นคงเป็นหน้ากากอัศวินโอ้ สวดสวดสุดไอ้ตัวนี้ แสดงว่าเราได้อัศวินกับไอตัวทองนี่ก็คือแบบ คุ้มปะ คุ้มไหมแบบ ของเยอะกว่าเพื่อนอะไรเงี้ย กล่องที่หกแน่นอนครับเรเนซองส์เพราะกล่องที่ห้าเราเปิดไปแล้วได้ตัวนี้ ได้ได้อัศวินไป Medieval Age เนาะอันนี้เป็นเรเนซองส์สีแดงหนึ่งสองสาม ยังไม่ได้ดูแต่ใครๆก็รู้ว่ามันเรียง ผมว่าใช่ว่ะทุกคน ผมว่าใช่มันแน่นอนมันต้องใช่แล้วหนึ่งสองปุ๊บ เออนั่นไง เฮ้ย ฮาร์ลีควีนนะชัด โอ้โห กระเป๋าอะไรที่สวยมาก เฮ้ยจริงๆแค่นี้ก็สวยแล้วนะ ผมเพิ่งเห็นว่า ตัวนี้มีเลขนะครับมีเลขหนึ่งสี่ห้าสามปีนี้เกิดอะไรขึ้น ไหนดูอุปกรณ์สิ เฮ้ยมันก็ไม่ได้เยอะกว่าชาวบ้านนะแต่มันสวยอะ ดูดิปากกาขนนก มันก็มีม้วนคัมภีร์ ม้วนสารอะไรสักอย่าง โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กล่องต่อไปเลย กล่องที่เจ็ด ก็ ต้องเป็นตัวนี้แหละเนาะ Age of Steam ยุคไอน้ำตัวนี้ตัวหน้ากล่องนะทุกคนนี่ใส่แว่นใส่แว่นนี่ตัวนี้ตัวนี้ มันก็ต้องเป็น Age of Steam อยู่แล้วเพราะว่าทฤษฎีเราคือมันเรียง อ้าวผิดว่ะทุกคน ได้เป็นตัวนี้เฉย Atomic Age เฮ้ยตัวนี้ก็เท่เท่มาดูกันแต่ผิดว่ะทุกคน เป็นไง ปึ๊บ เฮ้ย สวย อืม detail เขาดีเนาะแบบสีคู่สีก็ใช้ได้ อ๋อ เท่เท่เท่ ชิง เอ๊ะหน้ากากอย่างสวยอะ นี่คุณดูหน้ากากดิ หน้ากากเขาสวย หน้ากากจะเหมือนกับของที่ผมมีอยู่แล้วเลยอะตัว ซีรีส์เกมเนาะตัวนี้เป็นจาก พี เอ็กซ์ พี ดูสิ หน้ากากเหมือนกันเลย นี่เห็นไหมหน้ากากเหมือนกันเลย เนาะทรงเดียวกันเออแต่สวย โอเคไปตัวต่อไปกันเลยครับ เอาละเมื่อกี้เราทายว่าเป็นตัว Age of Steam เนาะแต่มันผิดแสดงว่ามันอาจจะไม่เรียงกล่องนะแต่เพราะสองตัวนี้อาจจะสับกันแล้วสับกันสามตัว หรือว่าเราจะได้ secret วะเอออาจจะได้ secret ก็ได้ มาดูกันแต่จริงๆไม่ได้หวังมากนะ secret เพราะว่าแค่นี้ก็สวยอยู่แล้วอืมผมว่า secret เลยทุกคนกล่องมันดูแบบใหญ่ๆอะหนาๆ ของมันต้องเยอะมันต้องเป็น secret แหละเปิดออกมาเป็น อ๋อ ตัวเมตาเวิร์ส ตัวเมตาเวิร์สก็คือตัว นี่เท่เนาะ เท่เนาะ เป็นเกม เป็นแบบ แปดบิตอะแปดบิตอะพิกเซลอะพิกเซล โอ้ สวยสวยตัวนี้ก็สวย โอ้ ทุกคนการงอว่ะ ผมเศร้าว่ะ โอ้ เซ็ง เป็นตัวที่ชอบไปด้วย โอ้ของมันเยอะเพราะมันมีนี่ไงทุกคน มี วี อาร์ เฮ้ย เท่อะดูดิ ชอบอ่ะ ชอบ เฮ้ย ผมชอบทุกตัวเลยว่ะ ตอนแรกผมว่าจะไม่เก็บแบบยกบล็อกนะ เพราะว่าแบบผมไม่ชอบ ผมไม่ได้ชอบทั้งหมดอ่ะ อย่างแบบตัวไอเออย่างเงี้ยผมไม่ชอบมัน plain ไงมันขาวๆ แต่แบบพอมาดูอะคุณลองดูดิ เนี่ยตัวไอเอใช่ไหมเนี่ย กลายเป็นว่ามันสวยทุกคนมันใสอะมันใสแบบใส เนี่ยดูดิ แล้วแบบผ้าพันคอ เฮ้ย ตาเพิ่งเห็นว่าตาสวยเป็นไงเนี่ยมองมุมเนี้ยเป็นไง เก่งจะพกเกมอะไรเยอะแยะวะ ดูดิ อันนี้อันหนึ่งใช่ไหม นี่อันหนึ่งนี่โคตรเด็กติดเกม นี่มันยุคผมนะชัด นี่หน้าจอยอะไร Xbox วะใช่ไหมผมจอย Xbox งั้นอันนี้ก็ต้องเป็น Nintendo Switch แล้วแหละทุกคนใช่ไหมเหมือน Nintendo เนาะ นี่ทุกคนดูน้องมันใส่แว่นตาแล้วนี่เป็น วี อาร์ อย่างเท่ โคตรเท่โคตรเท่โอ้ตัวนี้สวยมาก แม่งติดอย่างเดียวกะการ์ดมีตำหนิโอ้โห เซ็งเสียดายมาก โคตรสวยแต่การ์ดมีตำหนิ โคตรแย่เลยทำอะไรไม่ได้ด้วย เดี๋ยวไปกล่องต่อไปกันเลย ไม่น่าได้ secret หรอกแต่ว่าถ้าได้ก็ดี ก็อยากได้นะ เพราะว่า ไอตัวไม่ secret อะไปไปไปหาซื้อก็ได้ไงโอ้แต่ผมว่าไม่ใช่หรอกกล่องมันเบาๆ ชัวร์ครับ ตัวธรรมดาทุกคน เฮ้ย ก็สวยนะ เอ่อ ตัวนี้ตัวหน้ากล่องอะชื่ออะไรนะ Age of Steam ก็คือ ยุคไอ้น้ำยุคไอ้น้ำ เฮ้ย สวยอะสวยเลย แบบหน้ากล่องมันแบบมันดูมืดๆเนาะ มันดูไม่ได้สวยแบบเนี่ยดูดิอะเทียบเทียบเห็นไหมสีแบบเอ้ยทองโดดเลย แล้วตัวนี้ใส่นาฬิกา ปีหนึ่งพันแปดร้อย เฮ้ย เริ่มอยากเห็น secret แล้วว่ะผมไม่รู้ว่า secret หน้าตาเป็นไง เดี๋ยวจะลอง ไปหาดูนะ เฮ้ยอันนี้ก็สวย อันนี้ก็โกงนะทุกคนเนี่ย accessory เยอะชาวบ้าน มีใบพัดสองอัน มีแว่นนักบิน มันก็มีอืมเป็นทองนะไอ้พวกทองทองนี่มันแบบวิ่งวับ อย่างนี้แว่นตาผมชอบอะไรแบบนี้มากเลยอะแบบ พี่เห็นแว่นตาไหมมันเป็นพาสใสอะทุกคน เห็นไหมเรามองทะลุได้ มันใสอะเป็นพาสใส ปึ๊บปึ๊บ สวยสวยเขาแบบเออ ทำมาใส่ใจว่ะเฮ้ยทุกคน ใบพัดหมุนได้ว่ะ เฮ้ยตัวนี้ก็โกงนะเนี่ยคุ้มกว่าชาวบ้านนะเนี่ยลูกเล่นเยอะของก็เยอะกว่าเนี่ยน้องใส่แว่นเปล่าๆก็สวยดีนะไม่จำเป็นต้องแบบมีหัวกะโหลก นี่ตัวนี้สวยเลยดู detail กระเป๋าดิ เชด โอเคครับทุกคนจบกันไปแล้วกับกล่องสุ่ม Mr.Bone Mini เวอร์ชั่นสอง ผมให้สวยกว่าตัวที่แบบผมมีตัวแรกอีกอะ อย่างซีรีส์อย่างอันเนี้ยอันนี้คือตัวใหญ่กว่านะทุกคนจะไม่ใช่กล่องอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะแต่มันจะไม่ใช่แบบมินิอะครับ ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่กว่า ดูดิเห็นไหม ใหญ่กว่า แต่ผมว่าอันเนี้ยสวยไอซีรีส์เนี้ยสวยกว่าซีรีส์ที่เป็นมินิเนี่ยสวยเลย แบบ ขนาดกำลังดีเก็บง่ายกระทัดรัด เป็นไงครับเพื่อนๆโอ้โห สวยเนาะ ชอบตัวไหนมากที่สุดในในในเก้าตัวนี้ เนาะยังไม่มี secret เนาะเออผมเริ่มรู้สึกว่า secret แม่งน่าโดนอยู่นะถ้าแบบธรรมดาจะสวยขนาดนี้ของผมน่าชอบที่สุดเลยเนาะก็จะเป็นสามตัวนี้แหละเออ ยังไงตัวเนี้ยกินขาดอยู่แล้วตัวอัศวินเนี่ยโคตรเท่มันมีผ้าคลุมหน้ากากเปลี่ยนได้สองอัน ตอนแรกตัวเนี้ยคิดว่าไม่ชอบเลยมันดูแบบทองทองอ่ะเออแต่แบบพอเปิดมาแพ้ความทองว่ะ อีกตัวหนึ่งตอนแรกผมจะให้ตัวนี้ทุกคนตัว ตัว Metaverse เนี่ยตัวไอ้ วี อาร์ แต่แบบ ไอ้ตัวหน้ากล่องนี่สวยจริงใบพัดก็หมุนได้ด้วยมีแว่นตาอีกอืมโคตรขี้โกงแล้วสีแบบ สีสวยเลยอ่ะ อืม อืมเป็นไงบ้างทุกคนลองไปตามกันได้เนาะเออลองไปซื้อกันได้ผมว่าคุ้มคุ้มเซตนี้คุ้ม โอเคเดี๋ยวผมงั้นวันนี้จบกันแค่นี้นะครับเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ดูกันเนาะเออเป็นคลิปแรกของช่องนะน่าจะเป็นคลิปแรก ก็ฝากติดตามแล้วนะครับอาจจะไม่ได้บอกว่า <laughs> ให้กด ไลค์กด Subscribe อะไรไหมเนาะเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจว่าแบบผมทำเล่นๆเนาะไม่คิดว่าแบบ จะได้ทำต่อไปหรือเปล่า เดี๋ยวมา subscribe มันจะไม่มีกลัวไม่มีวิดีโอดูเหมือนกันเนาะขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวจะพยายามแกะออกมารีวิวเรื่อยๆ อย่างตัวนี้ก็ถ้ามีโอกาสเนาะ Evangelion Final เนาะก็จะช่องนี้ก็จะลงทั้งกล่องสุ่มของเล่นการ์ตูนอะไรประมาณนี้นะอะไรที่ผมคิดว่ามันเล่นได้แล้วมันสนุกเนาะโอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.